มัก73แหงค่ะอาจารย์ ถูกกับอาจารย์วันละหลายรอบค่ะขอบคุณค่ะโอ้คุณหวานใจ สวัสดีจ้าอ๋อนะครับเนาะคุณพิมพิรักษ์นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะจับได้จับคู่ได้นะครับแต่ว่าผมจะเอาตัวรองมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีทั้ง 1,200 ท่านนะครับตอนนี้นะครับคนเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมขอรบกวนคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเราจะไปตัวแรกเลยนะรู้สึกว่าผมจะให้ตั้งแต่นานๆแล้วนะครับ73นะครับ ตัวต่อไปนะครับ93นะครับ สวัสดีนะครับทุกท่านสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ใน ผมคิดว่าผมน่าจะสรุปก่อนวันที่15น่าจะเป็นวันที่14แล้วซ้ำนะครับ เนาะผมจะรีบสรุปให้ทุกท่านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเลขอั้นเยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีเลขอั้นมาเยอะเหมือนกันนะครับเท่าที่ทราบมานะครับ74นะครับ แม่นๆหิงๆจ้านะครับเลขลับนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับใครที่รอเลขลับนะครับรอก่อนนะครับตอนนี้ผมพิจารณาเลขลับเป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะว่ามีคนรอเลขลับเยอะมากเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นพระเอกของเราเลยนะครับสำหรับเลขลับนะครับก็จะพยายามนะครับ ตอนดีๆนะครับสำหรับเลขลับนะครับทุกท่านเพราะว่าทุกท่านรอกันเยอะมากเลยนะครับ3ตัวตรงงวดนี้นะครับ ใครที่แชร์แบ่งปันแนวทางให้คนอื่นนะครับใครที่แชร์แบ่งปันแนวทางให้คนอื่นนะครับ ขอให้เฮงๆนะครับเพราะว่าน้ำใจทุกท่านล้นเหลือมากๆน้ำใจทุกท่านล้นเหลือมากๆนะครับขอบคุณน้ำใจทุกท่านนะครับ84นะครับชุดเน้นบนชุดนี้นะครับตัวสุดท้ายที่ผมจะให้นะครับ 79นะครับ ไม่อยากให้นะครับแต่ว่าก็ต้องให้นะครับ เนาะ เพราะว่าตัวนี้นะครับ มีโอกาสมาเหมือนกันนะครับครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับ จะเน้นให้เลยนะครับ สำหรับ16มิถุนายนนี้นะครับอย่าลืมนะครับทุกท่านหลัก10นะครับหลัก10จะมีอยู่2ตัวนะครับก็คือนะครับ76นะครับ7กับ6นะครับผมจับคู่ให้นะครับเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้นะครับ เผื่อใครที่ อยากได้นะครับเนาะผมจะจับคู่ให้นะครับนั่นก็คือนะครับ73นะครับ72นะครับ แล้วก็63 62นะครับ เนาะจะได้ทั้งหมด4ชุดนี้นะครับถ้าเป็นจับตามตัวเน้นนะครับ อันนี้เป็นจับตามตัวเน้นนะครับ สวัสดีครับคุณทิพรัตน์นะครับสวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้เมื่อยไปฉีดวัคซีนมาแชร์เอาไว้ดูย้อนหลังนะคะอาจารย์ได้เลยนะครับแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยสูตรเนี่ยนะครับสูตรเนี่ยนะครับสูตรที่ผมให้ไปนะครับที่บอกว่ามาสูตรเนี่ยจะมา70นะครับอ่ะให้เน้นตัวนี้ด้วยนะครับ เน้นตัวนี้ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับผมเน้นให้สุดๆแล้วนะครับถ้ามา0เนี่ย ผมให้มาแค่3ตัวนี้นะครับทุกท่าน ถ้ามา7เนี่ยก็จะมีแค่3ตัวนี้นะครับ ถ้ามา2เนี่ยมีแค่3ตัวนี้นะครับ เนาะจะมีมาแค่นี้นะครับ เห็นไหมครับเวลาทุกท่านเทียบสูตรนะครับขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับ73ใช่ไหม73ชน นะครับ73ชนนะครับตัวนี้นะครับ73ชนนะครับแล้วก็อะไรอีกนะครับ79นะครับ79ก็ชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีทั้ง 1,300 คนนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วออกไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าพลาดนะครับเพราะว่า มันจะมีการเน้นแล้วก็การอธิบายทุกท่านได้ ติดตามนะครับ อันนี้ผมให้จริงๆนะครับผมให้ไปเนี่ยทุกท่านสังเกตเลยนะครับ สูตรตัวไหนที่มันมาชนกันเนี่ยตัวนั้นน่ะควรเน้นนะครับ ตัวนั้นน่ะควรเน้นเลยนะครับ เนาะทุกท่านจะได้เข้าใจนะครับว่าสูตรแต่ละสูตรไม่เหมือนกันแล้วพอมันมาชนกันนะครับแสดงว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่าโอกาสที่มันจะมาเนี่ยมันจะมีเยอะนะครับ โอกาสที่มันจะมาเนี่ยมันมีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่ดูไลฟ์สดนะครับดูให้จบผมบอกเลยนะครับ ที่ผมให้เน้นเพราะว่าอะไรนะครับเนี่ยนะครับ73ใช่ไหมนะครับ73อยู่หลัก10นะครับ3อยู่หลักหน่วยนะครับเนี่ย ตัวนี้เนี่ยนะครับ ไม่แน่นะครับผมบอกเลยนะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะมานะครับ ไม่แน่นะครับแต่ทุกตัวมีโอกาสมานะครับ เนี่ยนะครับทุกท่านดูนะครับอันนี้ผมก็ให้ตั้งแต่วันที่7นะครับเป็นชุดลอตเตอรี่นะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกท่านหาได้ไหมเพราะว่าตอนนั้นเลขดังมากนะครับ เพราะว่าเลขดังมากนะครับ เนาะเลขดังมากนะครับแต่ผมให้จริงๆนะครับทุกท่านผมให้ไปตั้งแต่วันที่7นะครับวันนี้วันที่11แล้วผมให้แต่4วันที่แล้วนะครับ แสดงว่าผมให้ตั้งแต่4วันที่แล้วนะครับ หลัก10 7นะครับ เนาะต่อไปนะครับอันนี้เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมทุกท่านนะครับ เลขตารางนะครับ <laughs> คุณพันนีมาจากไหนในเงินกู้นะครับผมบล็อกไปแล้วนะครับ เนาะผมไม่สนับสนุนนะครับ <laughs> เหมือนกันเลยอันนี้เป็นสูตร2ตัวบนนะครับอันนี้เป็นสูตร2ตัวบนนะครับทุกท่านเห็นไหมมันชนกันเนี่ยนะครับ เนี่ย37มาอีกนะครับ37เนี่ยเป็นตัวที่3แล้วทุกท่านเป็นสูตรที่3แล้วนะครับ37เนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ ใช้คำว่าอะไรนะครับ มามั่วๆนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ไปเรียนแบบใครนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะมาอีกแล้วนะครับ37ตัวนี้นะครับ37ตัวนี้นะครับ72ก็ถ้าจับคู่กันก็ได้อีกนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เน้นให้นะครับ ผมไม่ได้เน้นให้นะครับเลขตารางชุดนี้ทุกท่านจับคู่เองได้หมดเลยนะครับ เป็น2สูตรที่จับคู่กันแล้วมาให้เห็นบ่อยมากนะครับ เนาะเนี่ยนะครับ74นะครับ เจ้ามือที่อิตาลีไม่มีเลขอั้นค่ะอาจารย์โอ้แสดงว่าเขาไม่ได้ตามเทรนไทยใช่ไหมนะครับก็จะไม่มีหุ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไม่มีหุ้นแล้วนะครับ ฝากไว้ตัวหนึ่งมีคนบอกว่า70ดังมากเลยนะครับกดแล้วค่ะไม่ได้ตอบกลับเลยเดี๋ยวก็มีคนไปตอบนะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบนะครับตอนนี้แอดมินช่วยผมไลฟ์อยู่นะครับ เอาไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับไม่เน้นหรอกนะครับแต่ว่าเขียนให้เพิ่มนะครับเอาไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจนะครับเผื่อใครชอบก็ตามได้นะครับ70นะครับผมชอบมากนะครับ แต่ว่ามันไม่เข้าตัวเน้นนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเขียนไว้เผื่อความชอบนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับผมจะให้เลขวิ่งนะครับแล้วก็จะแจกทองเลยนะครับเลขวิ่งนะครับผมเน้นให้วิ่ง2กับ3นะครับ เน้นวิ่ง2กับ3นะครับ รูดวิ่งนะครับ2กับ3นะครับสูตรตอนนี้เนี่ยเข้า3เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับ <coughs> ผมเจ็บคอครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้เจอกันอยู่นะครับ <coughs> เลขวิ่งนะครับ2กับ3นะครับเลขวิ่งนะครับ2กับ3รูดวิ่งนะครับ2กับ3นะครับ มีมาให้เห็นแน่นอนนะครับ อ่ะพิมพ์1ให้ผมก่อนนะครับแคปแล้วพิมพ์1ให้ผมก่อนนะครับ